หลังจากผ่านสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อันดับตารางของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราหายใจคล่องขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ขยับมาอยู่อันดับที่ แปด ของตารางฟุตบอลไทยลีกนะครับ แหมต้องบอกว่าลุ้นกันนัดต่อนัดกันเลยทีเดียว เพราะตอนนี้นะฮะ การแพ้ชนะกัน หนึ่ง นัด สอง นัดเนี่ย อันดับตารางมันสามารถกระโดดข้ามกันไปได้หลายอันดับเลย เพราะว่าตั้งแต่อันดับเอ่อห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกับอันดับด้านล่างสักเท่าไหร่นะฮะ ในเรื่องของคะแนน มันจะมี timing ของคะแนนห่างกันเพียงแค่ สองถึงสาม คะแนนเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องโฟกัสในแต่ละนัดแต่ละเกม และที่สำคัญในแต่ละนัดแต่ละเกมของไทยลีก ปัจจุบันนี้ หนักอึ้งทุกๆคู่เลยล่ะครับ มันไม่ใช่แค่เมืองทองทีมเดียวนะครับ ที่ต้องเจอโจทย์ยากๆ แต่ละสโมสรในไทยลีกก็เจอโจทย์ยาก ทั้งนั้นไม่แตกต่างกันล่ะครับ ซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปนะฮะ สโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกเยือน ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นนัดแรกของเลกที่สองนะครับ ซึ่งก็จะแข่งขันกันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเองก็เรียกว่าเป็นสนามที่ใกล้กับ เอส ซี จี Stadium พอสมควรนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองเนี่ยสามารถขึ้นทางด่วนตรงบริเวณในย่านเมืองทองธานี และก็มุ่งตรงมาลงที่ธรรมศาสตร์รังสิตได้เลย เรียกว่าขับรถประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นเองล่ะครับ นี่คือภาพบรรยากาศการ training การฝึกซ้อมณสนามมาวินสเตเดียมของขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับ หลังจากไม่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์มา นัดที่แล้วขุนพลกิเลนผยองของเราก็สดชื่นขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะ จะเห็นได้ว่าช่วงครึ่งเวลาแรกที่เจอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ถึงแม้ว่าจะขาดนักเตะกำลังหลากหลายต่อหลายคนที่ลงสนามอย่างสม่ำเสมอไป แต่ครึ่งแรกก็เป็นครึ่งที่น่าประทับใจของสโมสรกิเลนผยองก่อนที่ครึ่งหลังสมาธิอาจจะขาดหายไปสักนิดหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าสกอร์เนี่ยได้มาเยอะ สาม ประตูต่อศูนย์แล้ว แล้วก็ตัวผู้เล่นของสุพรรณบุรีเหลือน้อยกว่า ก็ทำให้นักเตะอาจจะมีสมาธิที่ขาดหายไปบ้าง ก็เพลาเกมบุกลงนะครับ ก็เลยทำให้เสียมาอีกหนึ่งประตูในช่วงท้ายเกมนั่นเองนะครับ แต่นี่ก็คือประสบการณ์สำหรับกิเลนสายเลือดใหม่ นักเตะหลายต่อหลายคนก็ยังเป็นเอ่อวัยรุ่นอยู่นะครับ ก็ต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปทีละเล็กทีละน้อยก็แล้วกันนั่นเองล่ะครับ โอเคเกมนัดถัดไปถือว่าเป็นเกมหนักอีกหนึ่งเกมในเกมเยือนของสโมสรกิเลนผยองของเรากันเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าอันดับตารางของเราจะอยู่เหนือกว่า ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด แต่ก็ถือว่าทีมเจ้าบ้านนะครับ เป็นทีมที่น่ากลัวมากๆทีมหนึ่งในไทยลีกในฤดูกาลนี้เลยนะครับ ยิ่งช่วงนี้ได้เปลี่ยนกุนซือเป็นโค้ชเก่าของสโมสรกิเลนผยองอย่างโค้ชแบนต้นตะวันศรีปานเข้ามาแล้วด้วยนะฮะ ก่อนหน้านี้อาจจะปรับจูนในเรื่องของแท็กติกไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ แต่ว่านี่คือเลกที่สองนะครับ พวกเขาจะได้เฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสกลับเข้ามาสู่ระบบการเล่น และเฮอร์เบอร์ตี้เองก็เป็นศิษย์เก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราเองด้วยในเรื่องของความสามารถไม่จำเป็นต้องสาธยายกันมาก เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าเฮอร์เบอร์ตี้ เด็ดขาดแล้วก็มีความสามารถมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นโจทย์หนักอึ้งของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้พอสมควรในการปรับแท็กติกเพื่อที่จะบุกไปเยือนทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่ไม่แน่บางทีก็อาจจะมาลงตัวในเกมที่พบกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านไปให้หนักสำหรับเกมเยือนเกมนี้นั่นเอง และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการ training บางส่วนที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ตามติดช่อง YouTube ของเมืองทองทีวีของเรารบกวนกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแหมขึ้นมาใกล้จะหนึ่งล้านซับแล้ว แต่ก็นานแล้วนะฮะที่ไม่ขยับเลย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ของช่องเมืองทองทีวีของเราอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในการทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากแฟนคลับกิเลนผยองของเรานั่นเองครับ
And uh,